AIA UnitLink นะคะ ประกันควบการลงทุนค่ะ เริ่มต้นความคุ้มครองที่ หนึ่งล้านกับ แปดหมื่น บาทนะคะ เดือนละ สามพัน บาท เบี้ยคงที่ตลอดสัญญานะคะ ตัวอย่างเนี่ยก็คือ อายุ ห้าสิบสอง นะคะ หยุดจ่ายค่ะ จ่ายตั้งแต่อายุ สี่สิบสาม ถึง ห้าสิบสอง ก็คือจ่าย สิบ งวดนะคะ สิบ งวด งวดละ สามหมื่นหกพัน บาท เดือนละ สามพัน บาท แล้วก็หยุดจ่าย จากนั้นนะคะ อายุ ห้าสิบสาม ค่ะ ลดความคุ้มครองเหลือ เจ็ดแสนสอง นะคะ อายุ ห้าสิบห้า ลดความคุ้มครองเหลือ สามแสน ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการ สามแสน เป็นมรดกไว้ให้ครอบครัวตลอดชีวิตเลยนะคะ ก็สามารถคุ้มครองได้เลยนะคะ สามแสน สามแสน นะคะ แต่ความคุ้มครองพิการทุพพลภาพ สามแสน เนี่ยค่ะ จะคุ้มครองให้ถึงอายุ เจ็ดสิบเก้า คืออายุ แปดสิบ อะค่ะ อายุก่อน แปดสิบ จะคุ้มครองพิการทุพพลภาพให้ด้วย สามแสน ประกันชีวิตให้ด้วย สามแสน นะคะ คือ อ่า เสียชีวิตก็จ่ายค่ะ พิการทุพพลภาพก็จ่ายนะคะ ตัวอย่างผลประโยชน์เนี่ยก็คือเส้นสีฟ้าค่ะ เส้นสีฟ้าเนี่ยก็คือคุ้มครองชีวิตแล้วก็พิการทุพพลภาพ ช่วงแรกเนี่ยตัวมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนนะคะ สีเหลืองเนี่ยนะคะ เส้นสีเหลืองเนี่ยเขายังไม่โตใช่ไหมคะ ช่วงแรก เนื่องจากว่าเหมือนเราเปิดกิจการมันเพิ่มลงทุนค่ะ เอาไปซื้อหน่วยลงทุนให้ยังไม่โต ก็จะมีความคุ้มครองให้ที่สูงหน่อย นี่เป็นแบบความดีงามของบริษัทประกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าซื้อประกันเพื่อต้องการความคุ้มครองเหมือนป๊อปคอร์นอะ เงิน สามพัน กลายเป็น หนึ่งล้านกับ แปดหมื่น บาทนะคะ แล้วในช่วงแรกเนี่ยบริษัทอาจจะคืนตัวสีเหลืองมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนให้กับผู้รับผลประโยชน์ด้วยนะคะ อย่างเช่น ดาราตกน้ำตายอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคืนให้ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามสิบ บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ อันนี้ดาราคนนี้อายุ สี่สิบเก้า นะคะ อ่ะ แล้วก็สามารถลดความคุ้มครองได้อายุ ห้าสิบสาม นะคะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ลดเหลือ เจ็ดแสนสอง ก็คือพิการทุพพลภาพ เจ็ดแสนสอง อ่า ประกันชีวิต เจ็ดแสนสอง แต่ระหว่างเสียชีวิตเขาจะจ่าย หนึ่งล้านกว่าตรงนี้ให้ ก็คือเอาสีฟ้ารวมกับสีเหลืองนะคะ ส่วนเส้นสีเขียวคือเส้นที่คุณลูกค้าชำระเบี้ยไปค่ะ เดือนละ สามพัน บาท ตัวนี้คือชำระเบี้ยถึงแค่อายุ ห้าสิบสองนะคะ ก็คือชำระเบี้ยสิบงวดค่ะ แล้วอายุห้าสิบสามนี่ก็ไม่ได้จ่ายแล้วนะคะ แล้วอายุห้าสิบห้าก็ลดความคุ้มครองลงเหลือ สามแสน ค่ะ แต่ไม่ได้ชำระเบี้ยแล้วนะคะ ก็คุ้มครองต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อายุเก้าสิบห้ายังเหลือมูลค่าให้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ความคุ้มครองชีวิตก็อยู่ที่ สามแสน กว่านะคะ อันนี้คือ สามแสน สีฟ้าคือคุ้มครองชีวิตนะคะ เนี่ยค่ะ หรือถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอายุ เจ็ดสิบห้า เนี่ย เจ็ดสิบห้า เนี่ยไม่ต้องการคุ้มครองละ ไม่ต้องการมีมรดกไว้ให้ใครละ จะเอาเงินออกมาใช้ละ ก็เอาออกได้ หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบหกบาทหกสิบเอ็ดสตางค์นะคะ โดยที่คุณลูกค้าจ่ายไปทั้งหมด สามแสนหก อันนี้ไม่ได้การันตีนะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็จะมีผลตอบแทนย้อนหลังให้ดูนะคะ ก็คือถ้ากองนี้มันมีทั้งกองทุนทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ที่บริษัท เอ เอ เอาให้คุณลูกค้าดูเนี่ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นนะคะ ผลตอบแทนที่ได้มันก็น่าจะได้มากกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่เราไม่ได้การันตีแต่เราอะให้ดูผลตอบแทนย้อนหลังค่ะ